ทำอะไรจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีไอสวัสดีเฟซบุ๊ก สวัสดีพ่อแม่ ไทยจ้า เป็นคนใหม่เพื่อคนที่รักเฮงปังๆนะจ้า ตัวผู้งามๆอ่อนๆปลอดสารพิษ มันจะเอารถไปใส่อีกแล้ว ตัวผู้กับโลกนี้พี่น้องเอ้ยตัวผู้ได้น้ำเขามือละเสี่ยว ตัวผู้งามงาม โอ้ยยังหลายอยู่ บ่มีตั้งผักแป้น บ่มีบอนปลูกหรอกปลูกหลังบ้านน้อยนึง บ่มีตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมลม โอ้ตั้งสี่กิโล ได้ยังกินข้าวเที่ยง ไปเลยไปเลยอย่ามากัด ถั่ว ลิสงนะ ให้เด็กน้อยมาเอาก็ได้ พี่เอ็ม เอ็มส่งให้แม่ก็ซื้อผ้าถุงที่ผ้าถุง เราพูดกันหน่วยปลอมหลายนะ เริ่มมีหน่วยปลอมแล้ว มากนะ เฮ็ดเอาคือเก่า คนผู้เดียว เก้าโมงสิบโมงแดดแรง จ้า คนในการรับชม ให้กำลังใจในเสา ฝนตกกันบ่น้อทางบ้านไกลนะ น้อยไม่ต้องก็ขาย คือจังวินเบิ่งวางเบิ่งวางเนาะเขาก็กินแล้ว แค่อยู่ ซ้ำนี่ละ สามลูกเจ๊ๆ โลนึงก็ได้ โลละสามสิบกว่าบาทอยู่ เห็นในเทปคำคำ เว้ากันแล้วก็ลืมค่ะ ปลูกปลูกอยู่หลังบ้านทั่วผู้นั่น พอได้กินอยู่ทักทายกันเด้อ ยายเสาก็เฮ็ดนั่นไปนำบ่ได้ไล่หลายมือแล้วจ้า ยายเสากอกทั่วผู้ นี่ ค่าผักได้ไปค่าผักอะ ฮะ ได้ไป เอาตังค์เหรอตี มีตังค์เหรอตี อ่า ได้จ้า เป็นคนใหม่เพื่อคนที่รัก เวลาก็บ่กันได้ นั่น ไปเรียนรู้เพิ่มเติม บ่ได้ไล่ ไล่มือแล้ว โอ้ยแม่ก็เวียนหัว สิไปไส เอาบัตรไปกดตังค์มาให้แม่ใช้นำนะติล่ะ เอาบัตรแม่ไปกดให้แม่ แม่บ่มี เอาออกแล้วก็ยังยังหลาย